รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Let's go.
You can catch me in my ride, catch me in my ride. You can catch me in my ride, catch me in my ride.
'Cause I'm a lover, car lover, yes, I'm a lover, car lover.
Yeah. Yo, all I need is my รถคู่ใจ and my bike ขับขี่ Yeah, you can ride with me. ดูรถสวยสวยผ่านในจอทีวี คุณอยากไปไหนยังไม่ต้องห่วง เพราะเดี๋ยวเขาพาไปเปิดชนภัย ไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกล ความรู้ความรักที่เขามีที่อยู่ในใจเกี่ยวกับรถยนต์รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์
จักรยานของพี่ ราคาไม่กี่ร้อยบาท จะไปซ้ำเดี๋ยวก่อนเอ้ยโอ้โหนี่ตัวหนักหรืออะไรเนี่ย ฮะ
หุ่นดีอะ
เอาลุกลุกก่อนโอ้โหแหมบ่นมาตลอดทางหูชาละ
ก็นึกว่าจะพามาขี่มอไซค์บิ๊กไบค์นี่ดูแต่งตัวมานี่เต็มที่
เดี๋ยวก่อนนะมอไซค์มันอันตรายนี่ครับเรามาแบบปลอดภัยสวัสดีคุณผู้ชมก่อนละกันสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการ
ค่ะคนรักรถค่ะ
พบกับความสนุกแบบมันๆกับจักรยานใน Korkonrakrod กันดีกว่าครับ
นี่เลยวันนี้เป็นไงมาด้วยจักรยานเลย
เห็นบอกว่าจะพามาเจอกับแขกรับเชิญที่เขามีอวัยวะที่33เป็นจักรยานเลยเหรอ
ครับ ถูกต้องเรียกว่างอกออกมาจากปูดจากแขนเป็นจักรยานเลยเอาเหรอตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านเขาแล้วฮะนี่หลังนี้เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าจักรยานคันนี้ก็เป็นของเขา
อันนั้นหูด อ้าวแล้วไปขโมยของเขามาตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อวานไม่รู้ตัวเอามาเลยนะฮะ
นี่ขี่มาจากบ้านเลย
ถูกต้องครับนั่นก็คือพี่เจฟฟี่เบญจกุลวิวัฒน์นั่นเองครับวู้
เฮ้ยมาแล้ว
อยู่ไหนอะพี่โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
เจฟฟรี่เบญจกุลวิวัฒน์ดาราพิธีกรที่หลงรักจักรยานจนเรียกได้ว่าเป็นอวัยวะส่วนที่ 33 ของเขาเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับจักรยานคุ้นๆนะ
ของพี่ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับ
ผมแอบเอามาผมต้องกราบขอประทานอภัย
วันหลังต้องล็อก
<laughs> ครับ
ด้วย
ดีๆนะเพราะอันนี้มีโจรหน้าลิงมาขโมย
<laughs> จ้า
แล้วที่บอกว่าจักรยานเนี่ยเป็นอวัยวะที่33ของพี่เจฟฟรีย์เลยเนี่ยก็คือมีความสำคัญอะไรขนาดไหนอะคะถึงเป็นอวัยวะที่งอกออกมา
ครับ
คือมันก็ไม่ถึงขนาดเป็นอวัยวะแต่ว่าหมายถึงเราผูกพันกับเขา
เลย
ครับ
มาตั้งแต่เล็กๆเลยคือเล็กๆก็อย่างนี้ครับคือบ้านก็อยู่ในหมู่บ้านแล้วก็สมัยเราเด็กๆก็คือทางออกสู่โลกภายนอกอย่างเดียว
ฮะ ฮะ ฮะ
ก็คือจักรยานจะไปไหนก็ต้องจักรยานเท่านั้นไม่มีวิธีอื่น
อ๋อ
คือเด็กๆเราก็เนี่ยก็ใช้มาตลอดนะครับก็คือ
ค่ะ
ครับผม
จะไปบ้านเพื่อนจะไปซื้อกับข้าวไปอะไรก็ต้องจักรยาน
ครับ
ก็คือทุกครั้งที่แบบพ่อแม่ใช้ไปซื้อของเราก็จะแบบ
ฮะ
happy เพราะว่า
อ่า
เราได้ปั่นจักรยานออกไป
ได้ปั่น แล้วตอนเด็กๆเราก็ชอบปั่นจักรยานนะปั่นอยู่ในซอยบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
จริงป่ะ นี่คือของผมมีเรื่องเล่าให้ฟังตอนเรียนจริงคือผมมีจักรยานที่แบบแจกกับข้าวไง
อ่า
แล้วด้วยความที่แบบว่า
ที่มีตะกร้าข้างหน้าอ่ะ
มีตะกร้าด้านหน้า
โอ้โหแล้วจักรยานทำไมคุณอย่างนี้ครับ
<laughs> ฮาเล่นึกว่าฮาเล่
ฮาร์เลย์หรือเปล่า
ตัวเตี้ย
ตัวเตี้ยตอนเด็กๆอยู่เด็กๆอยู่ฮะแล้วผมก็ไปโมมัน
เด็กๆอยู่ อ่ะ
ปกติแฮนด์มันอยู่งี้ใช่ไหมผมก็เอาคว่ำลงเป็นเสือหมอบฮะ
อ่ะ
นี
เฮ้ยนี่เรื่องจริง
่
จริงเหรอ
แล้วคว่ำแผลเต็มตัวไปหมดเลยตอนเด็ก
คือไอ้ที่คว่ำลงไม่ใช่แฮนด์แต่เป็นรถ
จริง เป็นตัวเราเองที่คว่ำนะฮะจาก4ล้อคุณเคยเห็นว่าเหลือ3 ล้อแล้วก็เหลือ 2ล้อนะ
เออแล้วต้องค่อยๆยก
เชิญครับเชิญครับ
อ้าวมาแล้วครับโอ้
นอกจากรถจักรยานแล้ว
ถูกต้องเลยมีรถด้วยนะฮะ
อ๋อแง่ละพี่โอ้ไม่ได้ชีวิตประจำวันทุกวันจะขับจักรยานตลอด
ไม่รู้ ก็แหม่เห็นบอกเป็นอวัยวะเลยส่วนหนึ่งเลยนึกว่าแบบจักรยานก็มีรถด้วย
ก็ มีไว้ใช้บ้าง
ก็คือต้องปกติก็คือต้องใช้รถปกติอยู่แล้ว
ก็ใช้งานด้วย นะครับ
แต่ว่านี่จักรยานพี่เขาเนี่ยก็มีความทรงจำจากเด็กๆใช่ไหม
ครับผม
อ่าฮะ
คันนี้ก็มีความทรงจำเหมือนกัน
จริงป่ะ
ไม่ธรรมดาด้วย
ก็คือ
มันเป็นยังไงพี่เจฟ
อย่างคันนี้ครับคือที่รักมากเพราะว่า นี่13ปีละ
ฮะ
อืม
ครับผมคันนี้ก็ยังอยู่ตั้งแต่สมัยจีบกับแฟนใหม่ๆ
อ๋อ
คบกันก็มาพร้อมๆกัน
ฮะ
ก็เลยแบบว่าไปไหนมาไหนก็ยังแบบว่าไปด้วยกันด้วยคันนี้
เออ
ก็เลยมีความทรงจำผูกพันมาทุกวันนี้ คบกันมานานแล้วแล้วก็มีน้องตัวเล็กแล้วก็
ครับ ครับผม
ค่ะ
คันนี้ก็เลยเหมือนเป็นความทรงจำที่แบบประทับใจว่าเราใช้ชีวิตกันมาเรารักเขาแล้วก็อยากให้เขาอยู่ใกล้
ฮะ
เหมือนเป็นแฟนอีกหนึ่งคน
อ๋อ
ๆก็ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเลยนะ
เป็นเพื่อนดีกว่าเป็นเพื่อนอีกคันหนึ่ง
เหมือน มันเป็นคนในครอบครัวละ
นะฮะ นะ
ใช่เป็นเหมือน
กัน
ครับผม
เป็นคนในครอบครัว
คือเรียกว่า13ปีถ้าเกิดสมมุติว่ามีใครคนหนึงอยากจะมาขอซื้อต่อหรือว่าอยากจะเอาเจ้าคันนี้พี่เจฟผมอยากได้มาขายไหมพี่
อ่า
ไม่ขายครับ
จริงเหรอ
ก็บอกอย่าเลยเพราะว่ารถมันเก่าแล้วเอาไปก็ต้องไปดูแลมันไม่ใช่แบบรถป้ายแดงที่แบบว่า
อืม
แบบ แบบนิ่งๆไปไหนมาไหนสะดวกอะไรเงี้
อืม ฮะ
นี่คือกะเก็บไว้ตลอดเลยเป็น
ย ก็กะอยู่ด้วยกันตลอดครับ
นะครับ
ครับผม
รถโฟล์คบีเทิลครับคืออีกหนึ่งความทรงจำดีๆของเจฟฟรี่นั่นเองครับ
ดูหน่อยได้ไหมฮะว่าเจ้ารถคันนี้เป็นอะไรยังไงนี่ต้องบอกว่าเป็น Beetle รุ่นไหนยังไงพี่เจฟอธิบายหน่อย
อันนี้เป็นตัวปี 2000
ครับผม
ค่ะ
ตัว Beetle ปี 2000 ก็เป็นรุ่นรู้สึกว่าเป็นรุ่นปีแรกๆ
ฮะ
ใช่ไหมครับเพราะว่ารู้สึก Beetle จะออกมาปี 1999 ตัวนี้ก็เป็นตัวโฉมที่เขากลับมาผลิตปีแรกๆเลย
อืม
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือก็ซื้อตั้งแต่ตอนนั้น
ครับ
แล้วก็เก็บไว้ก็ตัวนี้ก็เป็นตัว
ค่ะ
Full Option Sunroof อะไรก็
มีมาครบเลยจากโรงงาน
มีมาครบครับผม
นะครับผมก็ดูแลดีนะต้องบอกว่าด้วยสีด้วยอะไรต่างๆนี่ดีหมดเลย
ใช่ คือถ้าไม่บอกว่า 13ปีไม่รู้นะ
ถูก
เพราะว่าด้วยความที่เราก็ไม่ได้คลุกคลีกับ Beetle มาเราก็จำไม่ได้ว่ารูปทรงเป็นยังไงแต่เห็นสภาพแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังใหม่อยู่เลย
ใช่ฮะ
เราได้เห็นถึงรถแล้วที่มีความทรงจำถึง13ปีพูดถึงจักรยานไปแล้วเดี๋ยวเราคงจะลองไปปั่นเล่นกับพี่เจฟบ้างดีกว่า
ให้โชว์หน่อยโชว์
เอาไปโชว์หน่อย
skill หน่อย ปั่นมาตั้งแต่
อ๋อโอเค
สอ
เด็กๆ
นพวกผมหน่อยว่าถ้าเกิดสมมติผมอยากปั่นบ้างเทคนิคการปั่นเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้าง
ได้เลย โอเค
คืออย่างปกติเนี่ยพี่ทอมจะไม่ค่อยได้ปั่นจักรยานปกติพี่ทอมจะปั่นแต่ปั่นจิ้งหรีด
ใช่แล้วนะฮะอยู่บ้านอย่างเงี้ยเว้ยไม่ใช่ใครจะมาปั่นจิ้งหรีดอยู่บ้านเอาเดี๋ยวเรา
โชว์
เดี๋ยวเพื่อนงั้นเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวให้ขี่ตัวแรงไปเลย
จริงเหรอฮะโอ้โหตัวแรงเอามาดู
มาเดี๋ยวพาไปดู
ตัวแรงฮะ
นุชคันสีชมพู
ตัวแรงซึ่งต้องบอกว่าตัวแรงเนี่ยมันต้องหล่อมากเป็นรถจักรยานที่เรียกว่าโอ้โหทำ
นี่ครับ
เฮ้ยว่าบอกกับพี่ทอมมาก
มือ
นี่
handmade นะฮะ
เลย
เลยครับ
เป็นล้อเลียว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไอ้นี่ตัวแรงเหรอพี่
นี่ตัวแรกเลยครับ
มีเบาะนั่งด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนนะ ผมยังจำสมัยเด็กๆได้ที่ผมชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหม
ล้อข้างๆเหรอ
ผมชอบผู้นี่มาก
อ๋อ
เหลือข้างเดียวแล้วครับ
มันจะดูริ้วๆเดี๋ยวผมขอลองนิดนึงได้ไหมฮะนี่ของลูกสาว
โอเคเลยครับ
มันจะพัง
แล้วฮะ
ของลูกสาวครับของลูกสาว
ของลูกสาวนะครับถ้าพังคิดตังกับคนนี้นะครับ โบนัสเอาซ้อนมา
ตอบไม่ได้
ถือว่าหนูนั่งข้างในจะหัก
โอ้น่ารักมาก
เหมาะสำหรับน้องหมาเอาน้องหมามานั่ง
<laughs> นี่ของลูกสาวเขาดังนั้นผมขอเก็บไว้ให้ลูกสาวพี่เจฟแล้วกันนะฮะ
ได้เลยครับอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
โอเคได้ปะลุยกันเลย
ได้เวลาสนุกกับการปั่นจักรยานแล้วครับคุณผู้ชมครับ ทั้ง 3 คนได้ปั่นอย่างมีอิสระกันเต็มที่เลยครับ
แต่ขี่ต้องระวัง ฝาท่อนะ เพราะว่า มันดันมาตรงอย่างเงี้ยมันไม่ขวางเงี้ย ฝาท่อกทมจะเป็นอย่างงี้
พี่ทอม นั่นคือเหนื่อยหรือว่ายังไง
นี่ระยะทางแบบว่าในหมู่บ้านใกล้ๆกิโลกว่า2 กิโล
คือพี่เจฟฟี่ต้องเข้าใจว่าอันนี้คือเกินวัยแล้ว
อ๋อ
โอ้โหแหมจะบอกว่าแก่ว่างั้น
นี่ขับอีกนิดนึงนี่ข้อเข่าเสื่อมแล้ว
ลุกเลย โอ้โห ก็สนุกดีนะว่าไปแล้วนะฮะ
ยิ่ง
ถ้าอย่างนี้
อากาศแบบนี้ด้วยนะ
ใช่อากาศดีด้วยแล้วถ้าเกิดแบบเราอย่างเราไม่เคยขับจักรยานมาก่อนเลยที่แบบเคยขับแต่อยู่ในซอยอะค่ะอยากจะขับออกถนนใหญ่อยู่ดีออกมาขับได้เลยไหมคะพี่เจฟ
ครับ มันมีเทคนิคอะไรไหมพี่เจฟ
จริงๆมันก็ไม่ได้ คือมันไม่จักรยานมันไม่มีกติกา
ครับ
ค่ะ
คือมันไม่มีกฎจราจรเคยมีใบขับขี่จักรยานสมัยโบราณว่าเรานะ
อ๋อ
บ้านเราเหรอ
แต่ว่าปัจจุบันก็ไม่มีแล้ว
ฮะ
คือ จักรยานเอาเป็นว่า ขี่ให้ปลอดภัยที่สุด
ค่ะ
ครับ
ก็คือ save ตัวเองที่สุดก็คือคอยเว้นระยะห่างจากรถยนต์พอสมควรเท่านั้นเอง
อืม
ค่ะ
สัญญาณมือบอกคนข้างหลัง
ค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าคนข้างหน้าเขาก็จะบอกว่าเลี้ยวซ้ายนะ
อืม
เลี้ยวขวานะให้บอกยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าคนอื่นจะรู้
ค่ะ อืม
อย่างเช่นแบบเลี้ยวซ้ายก็ทำเป็นไฟเลี้ยวไปเลยเลี้ยวขวา
อืม ครับ ดูว่าเราจะไปทางไหน
แล้วก็เวลาขี่จักรยานเป็นกลุ่มส่วนใหญ่คนข้างหน้าเขาก็จะบอกว่า มีหลุมมีแบบว่ามีแบบ
อ๋อมีอะไรบ้างบอก
เขาก็จะชี้ลง
อืม
ว่ามีแบบข้างหน้าอาจจะมีหลุมนะมีท่อนะระวังนะ
ฮะ เฮ้ยนู่น
อะไรสาว
สาวสวยสาวสวยเฮ้ยมองสาวสวยอย่างนี้เลย
ว่าแล้ว
อ่ะเราได้สัมผัส feel การปั่นจักรยานไปแล้วแต่ว่าตรงนี้อาจจะเป็นระยะทางสั้นๆก็ได้เห็นถึงความสนุกสนานอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ
ค่ะ ใช่ก็เป็นชิลๆบรรยากาศชิลๆ
นะฮะกับล้อสองล้อ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราปั่นทำ
ครับ
mission กันเล็กๆน้อยๆ
ยังไงเดี๋ยวก่อนนะปกติเราต้องมีภารกิจนะ
เอ อเดี๋ยวก็นะปกติเราต้องมี อันนี้เขาเตรียม mission มาเองอะ
เต
อ้าวยังไงพี่
มาท้าเราเหรอ
รียมมาให้คืออย่างนี้ดีกว่า
จัดมาพี่จัดมา
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะปั่นจักรยาน
ครับ
แล้วก็ให้น้องๆเนี่ย
ฮะ
ขี่รถยนต์
ครับ
เดี๋ยวขี่รถยนต์
ขี่รถยนต์ควบไปเลย
ไม่ใช่ขับรถ
แล้ว
จริงๆเหรอพี่เจ้าจริงเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าระยะทาง
แล้วคือแข่งกันเหรอ
เอาเป็นว่าใครถึง
ที่หมายก่อน
ที่หมายก่อนดีกว่า
สองล้อจะมาสู้กับเครื่องได้ยังไงอ่ะเนี่ยฮะ
เดี๋ยวคอยดูแล้วกันเพราะว่าวันศุกร์แห่งชาติรถติดฝนตกขนาดนี้กับจักรยาน
ฮะ
เออ
ใครจะถึงก่อนกัน
โอเคได้ผมรับคำท้าครับพี่
หนูซ้อนไปกับพี่เจฟได้ไหม
จับมือก่อนเลย
โอเคได้เลย
หนูซ้อนไปกับพี่เจฟได้ไหมหนูกลัวแพ้
อะไรนะ
อย่าเลยพี่กลัวจะแพ้เพราะว่าน้ำ
ไปกับพี่เจฟได้ไหม
ไม่
หนัก
โอ๊ย
พี่กำลัง <laughs> พี่ครับ
พี่เจฟ
โอเค
ผมโอ้โห ผมกอดก่อนพี่ที ฆ่าตัวตายไปเลยฆ่าตัวตายไปเลย
ไม่มีใครห้ามเลยเหรอ
ไม่ห้ามไม่ห้ามอ้าวงั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ากับภารกิจนี้ที่พี่เจฟสร้างมาให้กับเราเลยเรา
อ่ะ
ใช่
ก็ไม่เคยเหมือนกันที่มีแขกรับเชิญจะ
ไม่เคยมีแขกรับเชิญมาท้าขนาดนี้
มาท้าเราโอเคท้าแบบนี้ก็ต้องจัดกันหน่อยไปลุยกันเลยครับ
ภารกิจท้าทายความเร็วระหว่างจักรยานและรถยนต์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ทอมปล่อยให้จักรยานนำหน้าไปก่อนครับคุณผู้ชมครับส่วนเจฟฟี่ก็เร่ง speed จักรยานเต็มที่
แป๊บชิวๆอ่ะจักรยานจะมาสู้อะไรอ่ะ
เรานี่รถเครื่อง
โอ้โหรถเครื่อง
รถ หมายถึงว่ารถมีเครื่องยนต์
นี่มาจากไหนเนี่ย ขับไปเรื่อยๆชิวๆใช้ความเร็วสัก
ไงก็ชนะ
20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอ
แหมระหว่างที่ทอมกับโบนัสครับกำลังประมาทอยู่นั้นนะฮะเจฟฟี่ก็ได้ปั่นจักรยานครับลัดเลาะไปตามเส้นทางลัดครับโอ้โหของเฉพาะจักรยานโดยเฉพาะฮะ
ตั้งแต่แถวนี้ถนนแถวนี้น่าปั่นจักรยานนี่ไงคนปั่นจักรยานเต็มเลย
เออนี่เห็นไหมเรายังแซงเลย
เอ
ดูปั่นจักรยานไว้เชีย
อ เออไปเจ็บจังเลยมาสู้
ถูก
ทอมกับโบนัสครับคุณผู้ชมครับพบกับความหนาแน่นของจราจรที่เพิ่มขึ้นไปทุกทีครับแต่เจฟฟี่ยังคงเร่ง speed ไปตามเส้นทางมุ่งสู่เส้นชัยครับ
มันอยู่คนเดียวปะเนี่ย
<laughs> ชิวๆอ่ะชิวๆอ่ะ ไม่น่าจะยังไม่น่าถึงนะ
พี่กี้เราก็ถึงก่อนอยู่แล้วสบาย
อื มรถมันก็ยังได้อยู่เออ
อืม
โอ้โห
อ๋อ ไม่รอเลยอ่ะ
โอ้โหนี่กะว่าแบบว่าเร่งสุดๆแล้วนะเหยียบ
นี่กะว่ายังไงรถยนต์ก็ชนะนะ
ถูกต้องฮะ
พลาดอ่ะ
อ้าวเห็นไหมบอกว่าเวลาที่แบบว่ารถติดๆเนี่ยโดยเฉพาะฝนตกแบบนี้เนี่ย
ยอดอ่ะ
ครับผม
จักรยานก็
ช่วยได้นะ
สามารถ
ได้เปรียบนะ
ลัดเลาะ ได้เลยแล้วเมื่อกี้นี่ลงไปทางเลียบคลอง
ฮะ
ล่นระยะเวลาไปได้เยอะเลย
ถูกต้องเลยนะ
เห็นแต่เห็นปั่นแบบสุดชีวิตเลยเหรอ
ถูกต้อง <laughs> เดี๋ยวนะปั่นยังไงนะ <laughs> เอาเป็นไงต้องขอตบมือให้กับพี่เจฟของเราด้วยนะฮะกับการชนะภารกิจของเราในครั้งนี้นะฮะ
ใช
ขอบคุณคร่ับขอบคุณครับ
ต้องบอกว่าทำให้เราได้เห็นเลยนะว่าจริงๆแล้วไลฟ์สไตล์ของคนเมืองบางทีแล้วรถใหญ่ๆแบบนี้มันก็ไม่ได้ช่วยทำให้เวลาของเราเร็วขึ้นหรือว่ารถที่
ใช่
แรงแต่ว่าเลือกรถที่เหมาะกับการใช้งานน่าจะถูกต้องที่สุด
ใช่เลือกวิธีการไลฟ์สไตล์ของเราดีกว่า
นะฮะ เอาละฮะแหมมาถึงช่วงท้ายแล้วเดี๋ยวเราควรจะให้พี่เจฟฟี่ได้ฝากถึงประโยชน์ของการขี่จักรยานหน่อยดีกว่าเชิญครับ
ครับผมประโยชน์ก็คงจะทราบกันอยู่แล้วในเรื่องของสุขภาพลดโลกร้อนนะครับแต่ว่าอยากจะเชิญชวนดีกว่าให้ทุกๆคนนะครับลองหยิบจักรยานเก่าที่บ้านมาปัดฝุ่นแล้วก็ออกมาปั่นจักรยานดู
ครับผม
ค่ะ
คือไม่ต้องคิดมากไม่ต้องแบบจะซื้อจักรยานอะไรจะวางแผนยังไงออกมาขับดูแล้วก็
ค่ะ
ว่าคุณชอบหรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่แน่คุณอาจจะหลงไหลมันเหมือนที่ผมหลงไหลตลอดเวลาก็ได้
ครับ นี่นะครับผมแหม
ค่ะ เอาล่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่เจฟฟี่มากๆเลยค่ะที่ได้เปิดโอกาสให้เราได้เห็นอะไรใหม่ๆนะคะได้มาร่วมปั่นจักรยานด้วยค่ะขอบคุณมากค่
ใช่ ฮะ ถูกต้องเลยนะฮะขอบคุณมากครับขอบ
ขอบคุณคร
ะ
คุณคัรับ
บขอบคุณครับ
เอาล่ะแหมวันนี้ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นไปนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะฮะต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยรวมถึงพี่เจฟฟรีย์ด้วยนะครับคราวหน้าครับทอมและน้องโบนัสจะไปมันกันที่ไหนต้องติดตามชมให้ดีห้ามพลาดครับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนกันแล้วกันสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครั
บ
ะ
ับ
ผมว่าเราหลบในบ้านไหมพี่ฝนเริ่มตกแล้วไปเชิญครับไปโอเค
ฝนตกแล้วไปดีกว่า
เชิญ